สรุปนวนิยายซูเรือนเรือนที่ถูกกล่องฟาดจนตายได้เกิดใหม่เมื่ออายุหกสิบเศษ ครอบครัวของเธอไม่เพียงแต่ขาดอาหารและเสื้อผ้าเท่านั้น แต่ยังมีสมาชิกในครอบครัวแปลกๆทุกประเภทที่กลายร่างเป็นปีศาจอีกด้วย โชคดีที่เธอมีพื้นที่สมบัตินับร้อย ดังนั้นเธอจึงไม่ขาดสิ่งใดเลย สวมเสื้อผ้าใหม่กินธัญพืชสามารถได้รับคะแนนการทำงานเต็มเวลาเมื่อเธอทำงานในสนามและได้ที่หนึ่งในโรงเรียน สุเรือนเรือนพาคุณย่ามาทำให้ครอบครัวร่ำรวยและวิ่งไปสู่เส้นทางแห่งความเจริญรุ่งเรือง อย่างไรก็ตามจู่ๆเธอก็ค้นพบว่ามีเผด็จการประจำเมืองคอยติดตามเธออยู่เสมอ แอบเอาเนื้อไปกินและให้เงินติดกระเป๋า สู่เรือนร่วนงงงวย เจ้ายังเกาะติดข้าอยู่เจ้าต้องการอะไรกันแน่ ที่จะแต่งงานกับคุณ สรุปนวนิยายลินเอ็กวนชายหนุ่มมีเส้นเลือดอุดตันและดูถูกมีดาบลึกลับเป็นครั้งคราว เปิดเส้นเลือดฝึกฝนทักษะศักดิ์สิทธิ์ตระหนักถึงเคนโดสูงสุดและพัฒนาเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ดาบดาวดวงหนึ่งหายไปดาบดวงหนึ่งตกใจ ดาบเล่มหนึ่งในมือเทพบ้าคลั่งหนึ่งองค์ สรุปนวนิยายนวนิยายเรื่องนี้มีชื่อว่าบิ๊กเพลย์โบนเขาเป็นอัจฉริยะในสปอตไลท์หรือเป็นคนบ้าเบื้องหลัง สรุปนวนิยายคนอื่นๆที่ข้ามฮอกวอตส์ก็เป็นเด็กทารกที่สวมวิญญาณและเตรียมตัวมาอย่างดี แต่อีวานเศร้าใจเร่งเร้าให้อีวานข้ามตรงไปยังสถานที่จัดพิธีคัดแยกอะไร ฉันเคยเรียนมนต์ดำมาก่อนเหรอ บ้านในร้านขายเวทมนต์แห่งความมืดในคอปออฟแอลเล่เหรอ แม่เป็นพ่อมดแห่งความมืดที่ชั่วร้ายเหรอ เช่นเดียวกับที่อีวานกังวลว่าเขาจะถูกเปิดเผยตัวตนของเขาเมื่อกลับบ้านในอนาคต หรือว่าเขาจะถูกถลกหนังและกระดูก เขาก็มีความสามารถที่จะหลอมรวมเลือดของสิ่งมีชีวิตที่มีมนต์ขลัง เหตุใดครอบครัวดัมเบิลดอร์จึงได้รับความช่วยเหลือจากฟีนิกซ์บ่อยนัก ทำไมปีเตอร์คนแคระอ้วนถึงวิ่งหนีกลางดึกทั้งน้ำตา ความจริงเบื้องหลังใบหน้าที่เหมือนงูของโวลเดอมอร์คืออะไร เงาของยูนิคอร์นที่เปลี่ยนจากความเป็นจริงไปสู่ความเป็นจริง ลูกศิษย์ของบาซิลิสที่กลายเป็นหิน พลังของฟีนิกซ์ที่ควบคุมเปลวไฟ ในกระบวนการรวบรวมเลือดโลกเวทมนต์ที่แตกต่างออกไปได้ถูกเปิดเผยต่อหน้าอีวาน สรุปนวนิยายเซียรูโอเฟซึ่งเป็นนักรบพิเศษที่เกษียณแล้ว ค้นพบโดยไม่คาดคิดว่าม้วนหนังสือของบรรพบุรุษมีพื้นที่เล็กๆที่เป็นอิสระมีน้ำหลิงฐานที่ส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชในพื้นที่ มีดอกไม้ลึกลับรักษาทุกโรค พวกเขายังนำมาซึ่งอัตราการไหลของเวลาสิบเท่า สิ่งที่ปลูกเป็นผลดีทุกอย่างเติบโตอย่างรวดเร็วและสิ่งที่ปลูกได้คือจิตวิญญาณ จากนั้นเป็นต้นมาการปลูกดอกไม้ปลูกต้นไม้เลี้ยงสัตว์และเลี้ยงผู้หญิงสวยเซียรูโอเฟได้เปิดชีวิตที่แสนวิเศษ สรุปนวนิยายลอร์ดเอิร์ลออกกฤษฎีกาให้เชิญลูกเขยของเขา โดยอนุญาตให้ลูกชายคนที่สองของบารอนมีตำแหน่งและอาณาเขตและมีโอกาสต่อสู้น้อยกว่า สามสิบ ปี แต่ดินแดนนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะยึดครอง เพราะมันเป็นสถานที่แห่งความหายนะที่ฉาวโฉ่บนอะไรดินแดนแห่งความหายนะ เห็นได้ชัดว่านี่เป็นสถานที่โชคดีใช่ไหม ไม่เห็นหรือว่าชีวิตของฉันตอนนี้ชุ่มชื้นแค่ไหน คุณไม่เห็นหรือว่าค่ารับใช้ของฉันมีความสุขแค่ไหน สิ่งมีชีวิตแห่งความมืด ขออภัยมันเป็นเพียงบริการจัดส่ง เป็นโลกมหัศจรรย์ที่มีฝนดาวตกทุกวันอาทิตย์ ในช่วงฝนดาวตกที่ตกลงมาจะมีโอกาสเกิดเป็นเอลฟ์ธาตุสมบัติวิเศษอย่างแน่นอน พิกซี่ที่รู้จักคือ พิกซี่สีเขียวสามารถเพิ่มผลผลิตพืชผลได้ เอลฟ์สีม่วงสามารถสุ่มปรับปรุงคุณภาพของพืชได้ เอลฟ์สีเหลืองสามารถทำให้ดินแดนมีแร่ธาตุบางชนิดแบบสุ่มได้ สเมิร์ฟสามารถเปลี่ยนผืนดินให้เป็นที่อยู่อาศัยอันเป็นที่โปรดปรานของสิ่งมีชีวิตบางชนิดได้ แน่นอนว่า โดยส่วนใหญ่แล้วฝนดาวตกไม่จำเป็นต้องเป็นเอลฟ์แต่เป็นสิ่งมีชีวิตมืดที่กระหายเลือดที่น่าสะพรึงกลัว สรุปนวนิยายอยากไปถนนนางฟ้าเหยียบเทพอยากมีความสุขซ่อมแซมทารกหล่อร่างนางฟ้าและทุบเครื่องหมายนางฟ้าท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวเปิดออกเทพต่อสู้และส่วนลึกของบ้านของเฉินกลับมาแล้ว ฉันชื่อเสี่ยววานี่คือเรื่องราวของเทพเจ้าของฉันที่ฉันอยู่ในโลกแห่งความเป็นอมตะสร้างวิญญาณตายตายและไม่ตาย สรุปนวนิยายฉันเป็นผู้ฝึกฝนดาบทุกวัยเป็นอมตะอันดับหนึ่งในสวรรค์ สรุปนวนิยายในชาติที่แล้วเอเกยันเคยเป็นรัฐมนตรีที่มีอำนาจมาตลอดชีวิต เมื่อเขากลับมาอายุได้เจ็ดขวบเขาก็ไม่อยากเป็นอีกต่อไป ในทำนองเดียวกันเขามีอำนาจทั้งหมดในโลก แต่ครอบครัวของเขาไม่สามารถจบลงด้วยดีได้ จู่ๆพ่อของเขาก็อุ้มเด็กผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นมาโดยไม่คาดคิด โดยบอกว่าเขาเลี้ยงดูเขาและจะเป็นลูกสะใภ้ของเขา ลูกสะใภ้ก็ดีไปหมดแต่ก็ไม่ได้ดีเลย เธอไม่ได้รับอนุญาตให้แอบออกไปตามลำพัง มิฉะนั้นเธอจะพานายพลผู้ยิ่งใหญ่กลับมาในครั้งนี้ และคราวหน้าเธอจะนำกษัตริย์ที่มีนามสกุลอื่นมาให้คุณ และแม้แต่ราชินีมารดาของราชวงศ์ก็จะได้รับการช่วยเหลือ หลังจากนั้นไม่นานฉันจะนำจักรพรรดิองค์น้อยมาให้คุณอีกครั้ง ดอกจันเจียนหยูผู้บัญชาการสูงสุดของพื้นที่เอในตอนท้ายของโลกจริงๆแล้วแต่งตัวในสมัยโบราณและกลายเป็นเด็กหญิงอายุสามขวบครึ่ง ไม่ว่าเธอจะใช้ชีวิตอย่างไรเพียงแต่ว่าสามีในอนาคตของเธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทุกครั้งที่เธอช่วยเหลือคนคนหนึ่งด้วยความกรุณา เขาจะต้องอับอายขายหน้า ข้อความสัตว์เลี้ยงแสนหวานตัวต่อตัว ทำความสะอาดสองเท่า สรุปนวนิยาย เกมออนไลน์ระดับโลกที่เปิดตัวโดยองค์การสหประชาชาติในปี สองพันยี่สิบ ตีอานลินเปิดตัวอย่างเป็นทางการพร้อมกันในทุกประเทศทั่วโลก ซูเย่เกิดใหม่อีกครั้งตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบ และเขายังคงรักษาพัฒนาการหลักทั้งหมดไว้ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา อะไรคุณมีอาวุธเหล็กสีดำเท่านั้น ฉันมีชุดทองสำริดอะไรระดับทองของสัตว์เลี้ยงของคุณ ขออภัยพระเจ้าของฉันคือสัตว์เลี้ยง อะไรร้านขายยาขวดละหนึ่งเหรียญทองแพงเกินไปเจ้านายให้มาสิบถัง สู้เย่ลี่จือ ตั้งแต่คุณเกิดใหม่คุณต้องเป็นผู้เล่นที่แข็งแกร่งที่สุด สรุปนวนิยายเดิมทีเธอเป็นราชาแห่งโลกทหารรับจ้างแห่งความมืด เป็นผู้ฆ่าปล้นสะดมและมองโลกในแง่ร้ายเมื่อเกิดใหม่เธอกลายเป็นครอบครัวที่มีอำนาจซึ่งทำให้ทั้งทวีปตกตะลึง นายน้อยคนที่เก้าแห่งขยะของตระกูลเป่ยติ้งนับแต่นี้ไปความสง่างามของโลกจับมือกัน เป็นของสัตว์ประหลาดโบราณครอบครองพื้นที่เวทมนต์ฝึกทักษะท้าทายสวรรค์ฆ่าท้องฟ้าฆ่าเทพเจ้าและทำทุกอย่างที่พวกเขาต้องการ เท่และหล่อ ครอบงำและหยิ่งนำโลกไปสู่การแข่งขันบทความนี้ตัวละครเอกชายและหญิงเป็นดับเบิลซีชายแกร่งบวกหญิงแกร่งและตอนจบเป็นแบบตัวต่อตัว สรุปนวนิยายกังกันซึ่งเป็นสมบัติของชาติแพนด้าถูกขโมยโดยพวกโจรและถูกถลกหนัง เมื่อเขาตื่นขึ้นเขาก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและมีใบไผ่มากมาย แต่สัตว์ประหลาดที่มีดวงตาเป็นประกายล้อมรอบเขา ที่สำคัญที่สุดคือพวกมันลอยได้มีใบหน้าสีฟ้าอมเขียวมีเขี้ยวและไม่มีขาเล็กๆเลย โอ้โอ้สัตว์ประหลาดสองขากลับมาอีกแล้ว ชามนี้สำหรับเขาหรือเปล่า ใบอ่อนเหล่านี้อร่อยควรซ่อนไว้ในส่วนที่ลึกที่สุดของรัง มีลูกแพนด้าเพิ่มอีกตัวอยู่ในอ้อมแขนของอินเตอร์สเตลล่าแอดมิรัลที่เขาพาไปทุกที่สถานที่ที่เคยวางปืนกลายเป็นที่สำหรับถือตะกร้าที่เต็มไปด้วยใบไม้ วันหนึ่งกังกันกลายเป็นเด็กหนุ่มรูปงามหน้ามุ่ยกังกัน สัตว์ประหลาดตัวใหญ่ฉันหิวแล้วฮะ ขนของฉันอยู่ที่ไหน ใบหน้าของพลเรือเอกแดงก่ำด้วยความน่ารักที่รักของฉัน ดอกจัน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 โรงละครเล็กเครื่องหมายตัวหนอนดอกจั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 นกังกันที่ถือหน่อไม้เล็กๆสั่นเทาน่ากลัวมากสัตว์ประหลาดไม่มีหัวหรือหางลอยได้พลเรือเอกที่ตกลงมาจากฟ้ากังกันอย่ากลัวเลยกังกันที่กำลังถือแอปเปิลลูกหนึ่งและตัวสั่นมันน่ากลัวมากกะโหลกสีเขียวเรืองแสงกำลังยิ้มมาที่ฉันพลเรือเอกที่ตกลงมาจากฟ้ากังกันอย่ากลัวเลยกังกันที่เกาะต้นขาของพลเรือเอกด้วยตาเปียกอาศพขยับแล้ว เขาบอกว่าฉันน่ารักและอยากสัมผัสฉันพลเรือเอกที่ดุร้ายนี่จะไม่ทำอย่างแน่นอน สรุปนวนิยายอดีตไม่ได้มีอยู่ในบันทึกเท่านั้นและอนาคตไม่มีอยู่ในจินตนาการบุคคลประเทศดาวเคราะห์จักรวาลอารยธรรมไม่เคยถูกจำกัดอยู่เพียงเท่านี้เมื่อการเดินทางแบบเรียลไทม์เกิดขึ้นฉันก็ตระหนักว่าบุคคลนั้นเป็นเพียงหยดหนึ่งในมหาสมุทรในโลกที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี้ฉันชื่อไดเล็กตอนนั้นผมยังเป็นนักเรียนธรรมดาธรรมดาจนกระทั่งตัดสินใจเลือกสรุปนวนิยายโจหมิงเดินผ่านไปนี่คือโลกที่เต็มไปด้วยคำพูดแปลกๆอันตรายอยู่ทุกหนทุกแห่งแต่โจหมิงไม่มีเวลาไปใส่ใจกับสิ่งเหนือธรรมชาติเหล่านี้เขามีเรื่องสำคัญกว่าที่ต้องทำเช่นจัดการศพในห้อง สรุปนวนิยายเมื่อ ห้า ปีที่แล้วตระกูลเย่ถูกทำลายและเย่เฉินที่สูญเปล่าก็ถูกเยาะเย้ยราวกับหนอนบนพื้นดิน ห้า ปีต่อมาขยะตระกูลเย่กลับมาแล้ว เขากลับมาพร้อมกับฐานฝึกฝนวิญญาณและเทพเจ้าร้องไห้ คราวนี้เย่เฉินต้องการให้ท้องฟ้าต้องตกตะลึง ให้แผ่นดินสั่นสะเทือน รับผิดชอบทุกอย่างและไปให้ถึงจุดสูงสุด เรื่องนี้สุดหยิ่งที่แกล้งเป็นหมูกินเสือ พี เอส หนังสือเล่มนี้รับประกัน หนังสือเพลิงไหม้ขายดีติดอันดับอีก สี่ ล้านคำ สรุปนวนิยายนวนิยายเรื่องนี้มีชื่อเรียกอีกอย่างว่า All Attributes Martial Arts คุณเอาชนะคู่ต่อสู้นับไม่ถ้วนในชีวิตของคุณ อยู่มาวันหนึ่งคุณบังเอิญตัดปีศาจผู้บริสุทธิ์ที่ผ่านไปมา และสับซิงเหอออกเป็นสองส่วนโดยไม่ตั้งใจด้วยการฝึกใช้มีดที่บ้าน เสี่ยวฉวนตีดวงอาทิตย์ด้วยค้อนและปล่อยให้โลกล่มสลาย มืด ปรากฏว่าคุณอยู่ยงคงกระพัน อัศเจรี อัศเจรี สรุปนวนิยายยูเอ็กเซียนเป็นโศกนาฏกรรมในชีวิตก่อนหน้านี้ของเธอ เธอเติบโตมาอย่างดีเรียนเก่งและควรมีอนาคตที่สดใสแต่พ่อแม่บุญธรรมของเธอใช้เพื่อชำระหนี้ของเธอ แต่งงานกับชายคนที่สองได้ แต่เธอก็ถูกคนขี้โกงใช้ให้กลายเป็นแม่ไก่ที่ไม่วางไข่ และเธอก็ตาบอดถูกสาปแช่งและถูกลูกเลี้ยงและลูกติดรังแกมาเกือบตลอดชีวิต ในท้ายที่สุดยูเจี้ยป่วยด้วยโรคที่รักษาไม่หายและเธอไม่รอคำทักทายของสามี แต่ถูกไล่ออกจากบ้านมันเกิดขึ้นที่โชคชะตาหลอกผู้คนและบังเอิญได้เรียนรู้สาเหตุที่แท้จริงของการมีบุตรยากของเธอ เธอต้องการที่จะแข็งแกร่งไปตลอดชีวิต แต่ชีวิตของเธอกลายเป็นเรื่องตลก หลังจากเกิดใหม่ใครก็ตามที่รักภรรยาพี่เลี้ยงคนนี้ควรเป็นใครก็ได้ที่เธอต้องการ ขณะที่เขากำลังคิดว่าจะเปลี่ยนสถานการณ์อย่างไร เขาก็พบพื้นที่เล็กๆ โดยบังเอิญและยิ้มให้กับนิ้วทองที่พระเจ้ามอบให้ ไล่คนที่เรียกว่าผู้ทุ่มเทอย่างหมดจด หันกลับมาแต่งงานกับเจ้านายในโรงงานซึ่งลำบากในการหาภรรยา และใช้ชีวิตเล็กๆน้อยๆที่แสนหวานโดยไม่มีความละอายหรืออับอาย ใครจะรู้ว่าใครมีความสุข สรุปนวนิยายจาก Man of Steel สู่ Silver Superman ศึกษาความสัมพันธ์ของไอออนแมนและนำมอร์แกนตัวน้อยกลับมาจากจักรวาลซอมบี้ ธานอสแห่งสำนักงานวางแผนครอบครัวด้วยมือ เวอร์ชันการ์ตูนของธานอสรุ่นเก่า แม้แต่ผู้เฝ้าดูอวกาศตุ๊กตาหัวโตก็ยังต้องขอความช่วยเหลือจากฉันสำหรับ Infinity Gems อุลตรอน ไม่สามารถรอดจากขยะอิเล็กทรอนิกส์สองบทได้ คลาที่ดำคล้ำเสื้อคลุมสีดำที่ไม่รู้จักกลุ่มสวรรค์และสำนักบริหารเวลาต่อสู้ทุกวิถีทางด้วยหมัดของพวกเขา หลายปีต่อมาหลินเฟิงถือ Cosmic Cube ไว้ในมือซ้ายและ Five Seed Sauce ในมือขวาอะไรทำไมคุณถึงบอกว่าสองสิ่งนี้เป็นมนุษย์ฟอพูดแบบนี้ยาวไปหน่อย เนื่องจากเป็นผลไม้ปีศาจประเภทสร้างสรรค์ผลไม้ barrier แห่งซูเปอร์แมนจึงไม่มากเกินไปที่จะใช้เปิดซูซานูได้ใช่ไหมผลไม้เหนียวของคาตาคุริมีหมัดนับไม่ถ้วนผลไม้อุปสรรคของฉันทำไม่ได้เหรอผลบิสกิตของแครกเกอร์สามารถมีกองทัพบิสกิตได้แต่ฉันจะมีผลไม้อุปสรรคไม่ได้หรือผลได้ของพี่หมิงสามารถมีโคลนได้ขี่เงาได้แต่ผลเกราะกั้นของฉันทำไม่ได้เหรอ อะไรนะแม้แต่ผลขี้ผึ้งของเมอร์สามก็ยังมีโคลนหุ่นขี้ผึ้งมากมายและเกราะหุ่นยนต์เทียนด้วยล่ะไม่ฉันต้องพูดถึงมันและฉันต้องเล่นให้ดีขึ้นผลไม้อุปสรรคของฉันควรมีสีเขียวมากกว่าสีน้ำเงินและดีกว่าสีน้ำเงินความคิดสร้างสรรค์ของฉันอยู่นอกเหนือจินตนาการของคุณ สรุปนวนิยายเดิมทีเธอเป็นหุ่นเชิดของครอบครัวเธอถูกตำรวจไล่ล่าเพราะเป็นสายลับธุรกิจและนักฆ่าเธอถูกหักหลังและตกลงไปในทะเลเมื่อเธอลืมตาขึ้นมาอีกครั้งเธอก็กลายเป็นนักเรียนมัธยมปลายธรรมดาธรรมดาเนื่องจากการเกิดที่น่าอับอายเธอจึงถูกญาติของเธอเบียดเสียดเนื่องจากความปมด้อยที่ซับซ้อนและพฤติกรรมต่อต้านสังคมเธอจึงถูกเพื่อนร่วมชั้นรังแกแต่ตอนนี้เธอไม่ใช่คนที่ขี้อายอีกต่อไป โกงเธอแล้วเธอจะหักกระดูกของคุณเธอมีม่านตาหยกที่น่าเกรงขามซึ่งสามารถมองผ่านกำแพงได้คนอื่นมีปัญหาในการเจาะหยกการมองเห็นของเก่านั้นมาจากการพนันแต่เธอต้องการเพียงการมองเท่านั้นภารกิจเริ่มต้นขึ้นเมื่อเธอสร้างตำนานในโลกแห่งธุรกิจการละครั้งหนึ่งพวกเขาหัวเราะเยาะกับสภาพที่ยากจนและขัดสนของเธอตอนนี้ดูมูลค่าสุทธิของเธอสิบหมื่นล้านก็อธิบายไม่ได้ถึงญาติที่มากอดต้นขาเธอต้องขอโทษเราเลิกคบกันนานแล้วไปให้พ้น